สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัย ชัยพาโชคนะครับ โอ้โหนะครับ FC ตื่นเช้ามานี่ตกใจเลยนะครับ เห็นบรรยากาศ ดูครับแป้งล่ำนี่นอนกินหญ้าไม่อยากออกมาเลยดูสินะครับ นี่นอนกินฟางอยู่ในคอกนะครับ ไม่อยากออกมานะครับ เพราะว่าวันนี้อากาศครึ้ม อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยนะ FC นะครับ อากาศครึ้มเหมือนฝนจะตก ก็เลยให้ FC ดูบรรยากาศดูครับ โอ้โห บรรยากาศครึ้มดูดิครับ ฝนจะตกเลย แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ จะตกไหมก็ต้องรอดูกันนะครับ ผมกำลังว่าจะพาแป้งรำออกมาสักหน่อยเห็นบรรยากาศแล้วบอกโอ้โหดูครับนี่ดูอันนี้ถุงทองกับออมเงินครับถุงทองกับออมเงินนะครับกอดคู่จุลุงนะครับเมื่อไหร่บ้านหนูจะเสร็จเนาะเมื่อไหร่บ้านหนูจะเสร็จเนาะนี่บ้านหนูก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับ บ้านถุงทองกับออมเงิน กับเอาไว้เสื้อผ้าด้วยนะครับลังเสื้อผ้านะถ้าเสร็จแล้วก็จะย้ายลังเสื้อผ้ามาไว้ตรงนี้กับบ้านถุงทองนะครับ แล้วก็แอร์ส่วนแป้งล่ามก็นี่ลุกขึ้นแล้วเห็นพ่อเดินออกมานะครับ อากาศเป็นใจครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนดีมากเลยนะครับเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ยังไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่านะครับ รอดูแค่บรรยากาศดูครับ ดูลมเลยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศบ้านสวนนะครับ ที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เห็นแล้วบอกได้คำเดียวว่าโอ้โหสุดๆนะกับอากาศแบบคือแบบโอเคเลยนะถ้าฝนตกลงมานี่ต้นไม้นี่แบบนั่งยิ้มได้เลยนะครับ รับรองงดงาม ถ้าฝนตกนะถ้าฝนไม่ตกนี่ก็หนักหนักเหมือนกันนะถ้าฝนไม่ตกนี่ก็หนักเหมือนกันเพราะไม่รู้ว่ามัน <coughs> จะร้อนหรือแล้งแค่ไหนนะครับเห็น FC บอกแม่บรรยากาศอย่างนี้ชอบมาก ตื่นเช้ามาแบบเมฆครึ้มๆถ้าหน้าฝนจะเป็นอย่างนี้เลยนะถ้าเข้าหน้าฝนแบบเต็มๆนะนะครับ น่าจะประมาณหลังเมษาก็จะเข้าหน้าฝนนะครับ แล้วดูบรรยากาศเดี๋ยวครึ้มอย่างนี้เลยนะสะดวกสบาย เราก็เหมือนเดิมครับนะทุกวันทุกเช้า นะ ปกติตอนเช้าอย่างเงี้ยรดน้ำต้นไม้แล้วนะครับ แต่วันนี้ไม่เดี๋ยววันนี้ไม่น่าจะรดเพราะว่าดูบรรยากาศก่อนนะครับ ดูบรรยากาศก่อน ถ้าฝนมันตกเราก็รดเอ้ยถ้าฝนมันตกเราไม่ต้องรด นะก็พักได้อีก 3-4 วันเลย นะแต่ถ้าฝนไม่ตกนี่ต้องรดน้ำ นะครับ <coughs> ต้นไม้นี่กำลังเขียวชอุ่มเลย นะเขียวชอุ่มพุ่มสวัย นะ แตกยอด แตกยอดแทบทุกต้น อยากให้ต้นนี้แตกยอดมากเลยเนี่ยต้นนี้ นะ ต้นนี้ก็กำลังแตกอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ รอบที่สอง นี่ FC ถามมานะมะละกอดำเนินนะครับมะละกอดำเนินโอ้ยวันนี้เรียกถูกแล้วนะครับ นี่เรียกถูกแล้วมะละกอดำเนิน นะครับมะละกอดำเนิน โอ้โห โตแล้วนะครับนี่โตขึ้นเยอะเลย นะครับ ต้นอันนี้ก็ ของพี่โปโป้ต้นอะไรเนาะลืมแล้วเนี่ยแตกยอดอยู่นะครับนี่แตกยอดแล้วเขียวอ่อนละ นี่ต้นนี้ยังไม่เห็นนะ ต้นนี้กำลังจะแตกนี่ครับนี่กำลังแตกยอดเห็นไหมฮะเล็กๆเนี่ย ไหนล่ะนี่กำลังแตกเห็นไหมครับแดงๆนี่กำลังจะแตกใบใหม่ นะ ต้นนี้แตกแล้วครับ แตกก็ยังอ๋อยังต้นนี้ไม่มีการแตกอะไรเลย นะครับต้องให้เวลาหน่อยนะครับเพราะว่ากำลังปรับสภาพ นะอันนี้เป็นพยูงอันนี้เป็นประดู่แดงนี่ประดู่แดงมี2ต้น นี่กล้วยตานีเราโตแล้ว FC กล้วยตานีแตกใบแล้วนะครับ กล้วยตานีแตกแล้วนะครับโตมากเลย ต้นนี้ยังนะครับเหลืออยู่2หน่อที่ยังไม่ได้แตก อันนี้หน่อนี่ก็แตกยอดแล้ว นี่ครับกล้วยตานี นะเหลืออยู่2หน่อ ตัดแล้วตัดอีกนะครับตัดแล้วยังไม่เกิดอยู่เลย นะครับถ้าแทงขึ้นมาสักหน่อยจะดีใจเลย กล้วยตานี แต่ก็ดีใจนะที่มันแตก2ต้นให้ละ นี่ครับ กันแนวลงแนวรั้วนะครับ แต่ยังไม่มี ไม้รอไม้อยู่ นะครับ ก็อีกสักหน่อยก่อนนะครับให้พร้อมกว่านี้ก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยลงมือทำต่อ นะก็ทำได้แต่ทีละขั้นตอน โอ้ยดูบรรยากาศ FC เอ้ย บอกได้คำเดียวบรรยากาศนี่แบบสุดๆเลย เนี่ยอันเนี้ยคือชีวิตบ้านสวนนะครับ ชีวิตบ้านสวนเนี่ยจะชอบคือหน้าฝนกับหน้าหนาวนะครับ ถ้าใครที่ชอบชีวิตบ้านสวนนะครับ ต้องเข้ามาอยู่ในช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาว เพราะหน้าฝนเนี่ยฝนมันจะตกบ่อย ถ้าฝนตกบ่อยมันจะอุ้ยนะเห็นต้นไม้มันโตตุ้มๆเพราะมันได้รับน้ำฝนอ่ะ แล้วมันสดชื่นได้เร็วนะครับ นี่น้ำในคลองไส้ไก่นี่ก็ไม่ลดสักทีนะ อยู่ตรงนี้ตลอดเลยนะครับ ตรงนี้ต้องลง ตรงนี้ต้องเป็นปั๊มแช่นะครับ ต้องเอาปั๊มหยอดลง ถ้าปั๊มหยอดลงแล้วเดินสปริงเกอร์นะ เดินสปริงเกอร์ตรงนั้นนะหนึ่งเส้น ตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับสองเส้นนะครับ ฝั่งนู้นอีกเส้นหนึ่งเป็นสามเส้น ใช้ปั๊มหอยโข่งตัวเดียวจบเลยนะครับเนี่ยถูกรางวัลที่สองรางวัลที่สามนี่ทำแล้วนะครับนี่โอ้โหนี่ ดูลมฮะ FC ลมแรงนะครับ เนี่ยดูต้นไม้ดินะครับ ดูต้นไม้เดี๋ยวว่าลมมันแรงแค่ไหนนะนู่นนะเห็นลมไหมครับ นี่ดูต้นยูคาอ่ะดูต้นยูคาครับ ดูลมนะครับ ต้นยูคาตรงนี้เป็นของชาวบ้านนะครับ ของชาวบ้านที่เขาปลูกไว้ก่อนแล้วนะครับ ปลูกไว้นานแล้ว แล้วทีนี้มันอยู่ในเขต มันอยู่ตรงกลางเขตของเราพอดีเลยนะครับ ตามที่กรมที่ดินวัดนะฮะเสาหมุดเห็นเขาว่าเดี๋ยวเขาปีหน้าเดี๋ยวเขาจะตัดออกให้นะครับ เพราะว่าผมกลัวมันจะไปหักสายไฟนะครับ กลัวมันจะไปโดนสายไฟแล้วมันก็สายไฟขาดอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยคุยกับทางเจ้าของต้นไม้ยูคานะครับ ว่าสองกอเนี่ยขอเอาลงได้ไหมนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้สายไฟนะครับ ถ้าสายไฟขาดมานี่จะลำบากมากๆนะครับ เดี๋ยวเขาพอดีเขาปลูกมันก่อนละนะพี่เขาปลูกมันแล้วทีนี้เวลามันตัดมามันจะโอนมาทางเราก็ไม่ได้ เพราะว่ามันจะโดนสายไฟต้องเอียงไปทางป่ามันนะครับ น่าจะประมาณปีนี้นะเห็นพี่ว่าปลูกปีนี้ก็ประมาณปีหน้านะครับ ประมาณปีหน้าเขาก็จะเอามันออก เพราะว่าเก็บปีละครั้งนะครับ แค่เนินดินนี้นะครับ1 ไร่ที่เขาปลูกมัน ส่วนตรงนู้นก็จะทำนาเหมือนเดิมนี่ครับรถก็เอามาจอดไว้นี่นะครับ รถเอามาจอดไว้นี่นะจอดไว้ตรงนี้รถไฟฟ้ารถ ATV นะครับ ตรงนี้ก็ยังรอ เดี๋ยววันนี้ว่าจะไปซื้อสายยางมาใหม่นะครับ เพราะว่าสายยางตัวสีส้มของพี่โปโป้ส่งมามันสั้นนะครับ มันสั้นอย่างต่ำมันต้องได้ประมาณ 6 เมตร 6 เมตร 8 เมตร 10 เมตร อย่างเงี้ยได้นะครับ แต่นั้นมันจะสั้นเกินไป มันรดน้ำแล้วมันรดน้ำไม่ถึงข้างหน้านะครับ แล้วสายมันตึงมันหลุดก่อน มันต้องใช้ระบบใช้กิ๊บล็อกหมุน บ้านถุงทองนี่ก็อีกประมาณ 2-3 วันก็เตรียมได้ลุยต่อนะครับ เตรียมลุยต่อ บ้านถุงทองออมเงิน ถ้าบ้านเสร็จนี่ก็หมดห่วงแล้ว ถุงทองกับออมเงิน ใช่ไหมแป้งล่ำ น้ำลายยืดใช่เราอ่ะ แหม เดี๋ยวนี้ออกไม่ได้เลย พอล็อกลวดไว้ออกไปไหนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพ่อจะพาเดินกินหญ้าอยู่ แต่ไม่ให้ออกเพราะนี่ฝนเหมือนฝนมันจะตก ถ้าฟ้าครึ้มๆนะครับ ครึ้มๆอย่างเงี้ยเขาจะไม่ปล่อยวัวควายออกมานะครับ เพราะว่าหนึ่งฝนตก สองฟ้านะครับ เกิดฟ้าฝนอย่างเงี้ยมันอันตรายนะครับ เพราะว่าวัวเนี่ยเขาจะอยู่ที่โล่งแจ้งไงนะ เขาจะอยู่ที่โล่งแจ้งเขาเลยจะไม่ปล่อยออกมากันนะครับ เพราะเวลาผมเอาแป้งล่ำออกมาผมจะดูชาวบ้านเขาเอา ถ้าแดดเปรี้ยงๆอ่ะเขาให้ออก แต่ถ้าไม่แบบครึ้มๆฝนตกเขาจะไม่ให้เอาออกมา อันนี้เป็นนี่ครับลำไย ลำไยปิงปองนี่ครับ ดูครับเขาออกช่อดอกเต็มเลยนะครับ ออกช่อดอกลำไยปิงปองนะครับ แต่ว่าจะติดไหมนะคือปัญหานะครับ จะติดกันไหม จะได้ผลผลิตจะได้ลูกไหมนี่กำลัง อันนี้ก็แตกเหมือนกัน แต่ยังไม่เยอะเหมือนต้นนั้น ต้นนั้นแตกเยอะกว่า นี่ครับ โอ้โห เห็นแล้วมีความสุขนะครับ เป็นความสุขความชื่น โอ้ อันนี้แตกเป็นฝักอีกแล้วครับ FC นี่เป็นฝักเลยนะ ชวนชม นี่ครับ อันนี้แม่มีสีสองสีเลยนะ มีดอกขาวแล้วก็ขาวแกมชมพูนะครับ นี่ โอ้โห ช่างเข้าใจทำ อันนี้เหลืองพระจันทร์นะครับ อันนี้เหลืองพระจันทร์นะ เป็นเหลืองพระจันทร์ครับ ดูสิ สวยงามนะ เหลืองพระจันทร์ แล้วก็ขาวหิมะนี่ยังไม่ได้เห็นดอกนะ นี่ขาวหิมะนะครับ ขาวหิมะนี่น่าจะขาวล้วนเลย อันนี้ก็เป็นต้นอะโวคาโด เอ้ย ต้นอะไรนะ เซียนท้อของน้องมน สามต้นนะครับ นะ ต้นเซียนท้อ ฝนตกลงมาว่าจะหว่านดอกไม้อยู่นะครับ ต้นไม้ก็แตกยงแตกยอดกันทุกต้นงดงาม FC นะครับ เย็นสบายครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่เย็นแบบโล่งๆเลย ลมเย็นพัดมานะครับ ข้างล่างนี่ก็อุดมสมบูรณ์นะครับ กับต้นไม้นะฝรั่งนี่ก็ออกเยอะนะ ฝรั่งนี่ก็ถือว่าออกลูกแบบเยอะ เดี๋ยวผมพา FC ไปดูนะ ออกเยอะมากนะครับ พาไปชมนะฮะ ฝรั่งเนี่ยต้นนี้ออกเยอะมาก FC นะครับ ดูต้นนี้นะออกดูสิ โอ้โห ลูกต้นนี้ลูกดกจริงๆ ลูกดกมากเลยฝรั่งต้นนี้นะ น่าจะใช้ไม้ค้ำ ขนาดต้นนี้ยังโยดเลยดูสิ ยังโยดลงมาเลยต้องใช้นะ เนี่ยต้องเอาไม้มาค้ำนะครับ ไม้มาค้ำขึ้นช่วยเขาเพราะว่ากิ่งเขาจะหักนะถ้ารับน้ำหนักมากกิ่งก็จะหักเลยนะครับ เพราะว่ากิ่งต้นเขายังไม่โตเท่าไหร่นะแต่ให้ผลผลิตเร็วต้องเอาไม้มาค้ำช่วยนะเพราะว่าเขาอยู่สูงเขาจะโน้มและหักเอียงลงมาได้ ต้องเอาไม้มาตอกค้ำแล้วก็ดึงช่วยกันนะครับ อันนี้ฝรั่งไส้แดงมีอยู่2ลูกแล้วกำลังโตฝรั่งไส้แดง อันนี้ก็ฝรั่งไส้แดงเหมือนกันนี่นะครับ ลูกหนึ่งนี่โอ้ยวิแตงโมออกลูกเลย FC แตงโมเป็นลูกแล้วนะครับ อันนี้ต้นส้มโอ ส้มโอกำลังแตกยอดใหม่นะครับกำลังแตกยอดใหม่ นี่แตงโมครับ แตงโมครับ แตงโม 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 แตงโมจินตลามาแล้วนะครับ แตงโมเนี่ยมี2ลูกเล็กๆ เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยมาเร่งให้เขาอีกเนี่ย FC เห็นแล้วบอกอุ้ยบรรยากาศชอบจริงๆอากาศครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็เดินมาชมวิวนะชมสวนผลไม้นะครับ เห็นผลไม้เห็นต้นไม้แล้วโอ้มีความสุขนะได้เห็นผลผลิตของเขาเหลือแต่มะละกอน้องมนนี่แหละ อันนี้ก็ต้นนี่ลูกของน้องมนนะครับ นี่มีอยู่3ลูกตัวนี้น่าจะไม่รอดแล้วล่ะนะได้ลูกมาแค่นี้เอง ตัวนี้ลูกใหญ่หน่อย ตัวนี้ลูกเบิ่มเลยนี่ครับนะลูกใหญ่มากนะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่มากนะครับ FC นะก็เราลองไว้ที่ฟางให้เขานะครับ ดินเป็นดินลูกรังด้วยนะเขาก็เลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ อันนี้ก็ต้นไผ่ ต้นไผ่นี่ของพ่อนิ่มเอามาให้นะครับ แต่ว่าจะไม่ได้ให้เขาโตเยอะนะ ให้สักประมาณกอละ 10 ลำ ให้ตรงนี้มันเป็นร่มนะ ตรงนี้ให้มันเป็นร่มนะครับ เพราะว่าตำแหน่งตรงเนี้ยความในโปรแกรม คือตรงนี้จะทำเป็นสวน เป็นเขาเรียกเป็นศาลาพักผ่อนหรือว่าเป็นบ้านนอกดาวน์หลังเล็ก ๆ หลังหนึ่งตรงนี้นะครับ เป็นโครงการเฉยๆนะครับ เป็นโครงการที่วางไว้นะครับ ทำไมน้องมนถึงไม่เอาไผ่ไว้รอบๆ จะใช้ต้นกล้วยอยู่รอบๆ ตรงกลางเนี่ยเป็นไผ่นะครับ เป็นไผ่ขึ้น เราทำเป็นกระท่อมหลังเล็ก ๆ ขึ้นมานะ หรือเอากระท่อมไผ่หญ้าตรงนั้นก็ได้ กระท่อมไผ่หญ้านะครับ ยกมาไว้ตรงนี้ก็ได้ ยกมาไว้ตรงนี้นะ ยกไว้ตรงนี้เราก็จะนั่งสบายนะ อยู่กลางกอไผ่นะ เย็นสบาย อันนี้ก็ต้นประดู่แดงนะครับ ต้นประดู่แดง ให้มันเกิดความสวยงาม ต้นกงต้นกล้วยกำลังแตกยอดกันแบบสนุกเลย ถั่วเก็บเมื่อวานก็ยังเกิดมาอีกเยอะอยู่ โอเคนะครับ FC ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมาก สวัสดีครับ